Morning นะคะ ตอนนี้จอมขวัญอยู่ในห้องนะคะ นี่นะคะกำลัง packing นะคะ วันนี้เดินทางตอนเช้านะคะ ออกจากที่พักนะคะ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ เพื่อที่จะกลับบ้านนครสวรรค์นะ ตอนนี้ที่พักนะคะเป็นห้องไม้ไผ่เล็กๆน่ารักนะคะ แล้วก็มีเตียงมีห้องน้ำอะไรเสร็จสรรพในนั้นนะคะ เรียบร้อยก็น่ารัก แล้วก็ดีอย่างที่ไม่ไกลชายหาดนะคะ เห็นปะออกจากที่พักมาใช่ไหมคะ ก็เดินมานิดนึง ตรงนี้เป็นรีสอร์ทนะคะ หรือร้านอาหารนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะคะ แล้วก็เดินมาไม่ไกลนะคะ ตรงนี้ที่นี่ก็จะมีที่มีให้เช่าด้วยนะคะ เมื่อก่อนขวัญเล่นนะคะ เมื่อวานจอมขวัญเล่น ก็สนุกดีนะคะ ก็เล่นกับเพื่อน ตอนนี้เดินมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นชายหาดนะคะ วันนี้นะคะ morning โอ้เดีย ตอนนี้เป็นชายหาดตอนเช้านะคะ ที่เงียบมากนะคะ แล้วก็ Excuse me สดชื่นนะคะ อันนี้ที่ขวัญพักนะคะ ก็จะเป็นแบมบูบังกะโลนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนจอมขวัญทำงานอยู่ที่นี่นะคะ เมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วนะคะทำอยู่สี่ สาม สามถึงสี่ปีนะคะ เจ้าเจ้านายน่ารักใจดี แล้วก็เพื่อนร่วมงานก็นิสัยดีด้วยนะคะ ตอนนี้จอมขวัญถึงหน้าทะเลแล้วนะคะ สวยไหม ทะเลเช้านี้นะคะ เงียบสงบมากเลยค่ะ ไม่มีคนเลยนะคะ เพราะว่าเขาคงยังไม่ตื่นกัน แต่ที่นี่นะคะ ถึงจะเจริญยังไง หมายถึงว่าเขาเริ่มทำถนนนะคะ แล้วก็มี เอ ที เอ็ม แล้วนะคะ หนึ่งตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะมีรถรถ รถ รถตักนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาลองทำถนนให้มันให้มันใหญ่กว่าเดิมนะคะ ซึ่งแต่ก่อนมันเป็นถนนเล็กๆนะคะ เป็นทางเล็กๆที่ไม่สะดวกนะคะ แล้วเขาก็ทำทางเป็นคอนกรีตนะคะ เพื่อที่จะให้ให้นักท่องเที่ยวได้ขับมอเตอร์ไซค์สะดวก แต่แต่แพนหวังว่าไม่มีรถยนต์นะคะ แต่มันจะเข้าเกาะยาก อาจจะตอนนี้จะมีรถที่มันมาจากส่งมาทางเรือก็คือจะเป็นรถบรรทุกขนขนหินขนดินอะไรนะคะ ก็คือจะมีอยู่สองคันที่เห็นเห็นนะ แล้วก็เป็นแมคโครสองคันนะคะ ที่กำลังสร้างถนน แต่ว่าความสวยงามของหาดก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ความสวยงามของหาดก็ยังเหมือนเดิม อาจจะมีรีสอร์ทสร้างเพิ่มนะคะ ซึ่งบางทีก็เหมือนเดิมนะคะ คือบอกแต่ก่อนนะคะ ต้องจองนะคะ ต้องอะไรมา ต้อง book มาอะไร แต่เดี๋ยวนี้บางคนก็เอาอาศัยความสะดวกนะคะ มาหาเอาข้างหน้านะคะ ซึ่งขวัญบอกว่าจะจะข้อดีคือหนึ่งอย่างนะคะ คือไม่ต้อง Book มายาวนะคะอาจจะ book มาแค่สักสองคืนมาลองดูว่าบังกะโลที่เราอยากอยู่ที่เห็นในในเว็บไซต์หรือในอินเทอร์เน็ตนะคะ มันสวยเหมือนในภาพจริงไหมจองมาแค่สองวันพอนะคะ แล้วที่เหลือเราก็มีเวลานะคะที่ขับมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็หาดูดูตามเกาะนะคะที่ที่แนะนำเลยก็คือ Buffalo Bay นะคะ หรืออ่าวเขาควายที่นั่นน้ำนะคะน่าเล่นนะคะ แล้วก็เงียบสงบ แต่ว่าถ้าเป็น big wave อย่างนี้นะคะ แนะนำอ่าวใหญ่บังกะโลนะคะ หรือว่าแบมบูนั่นเองที่ว่าสะดวกนะคะ แต่ส่วนมากแบมบูนี่คนไทยมาพักไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็มีแต่ว่าส่วนมากเป็นต่างชาติหรือพวกเยอรมันพวกเยอรมันจะเยอะที่สุดนะคะ ที่แบมบูที่ตอนที่ต้าทำอยู่นะ แต่นั้นเมื่อสิบปีที่แล้วเนาะจอมขวัญไม่ได้ทำอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ทำที่แบมบู ก็จะมีหลายๆหาดหลาย ๆ บังกะโลนะคะ ที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ สามารถเลือกได้เนาะแต่อาหารอร่อยก็แนะนำที่บางแบมบูนะ แล้วก็ไม่รู้สิตัวเองเป็นคนกินไม่ค่อยไม่ค่อยหลายร้าน แล้วก็จะมีหน้าหมู่บ้านก็จะมีร้านค้ามากมายนะคะหน้าหมู่บ้านก็จะมีร้านค้าเกิดขึ้นมากมายสองฝั่งนะคะคล้ายๆเขาทำเป็น market นะคะ ก็คือเป็นโซนของอาหารนะเดี๋ยวจะให้ดูแบมบูต่อนะคะ อาจจะวิดีโออาจจะยาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจอมขวัญจะตัดไปนะคะ เป็นร้านโซนร้านอาหารนะคะ ตอนนี้ขอให้ชมบรรยากาศของทะเลก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววิดีโอต่อไปนะคะ จอมขวัญจะพาไปหน้าร้านนะคะ อาหารนะคะ โซนร้านอาหาร